ค่ะที่ยังไม่เคยทำสูตรพอกหน้านะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ work มากๆเลยค่ะ ช่วยได้ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ รอยคล้ำที่เกิดจากสิวค่ะ everything เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ผิวแห้งก็ช่วยได้นะคะเพื่อนๆ แถมเขายังช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV อีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แนนจาก cnchannel ค่ะ วันนี้ค่ะจะมาชวนเพื่อนๆพอกหน้าอีกเหมือนเดิมนะคะ สูตรของจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ นี่เลย มันฝรั่งค่ะ แต่วันนี้เป็นมันฝรั่งต้มนะคะ มีวิตามินซีค่ะ ในวิตามินซีนะคะ เขาจะช่วยปกป้องผิวเราค่ะ จากรังสี UV นะคะ อากาศที่ร้อนอยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็มีโพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเก็บกับความชุ่มชื่นให้กับผิวเราค่ะ แล้วยังมีโปรตีนนะคะ โปรตีนตัวนี้ค่ะก็จะช่วยซ่อมแซมค่ะ บำรุงผิวค่ะ ฟื้นฟูผิวสารนะคะ ที่ช่วยยับยั้งเม็ดสีผิวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ จุดด่างดำฝ้ากระนะคะแต่ขอบอกไว้ก่อนค่ะ ถ้าใครเป็นฝ้าหรือกระที่ลึกฝังลึกมากๆนะคะ สูตรนี้ค่ะ จะค่อยๆค่ะ ไม่ได้เป็นสูตรที่แบบติดจรวดนะคะ เพื่อนๆจะต้องค่อยๆทำค่ะ หมั่นทำนะคะ ถึงจะเห็นผลค่ะ แต่สำหรับใครที่มีฝ้ามีกระบางๆนะคะ ยังไม่ชัดเจนมาก ยังไม่ใช่ฝ้าหรือกระที่ลึกนะคะ ก็จะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ก็ตีประมาณ 5 บาทแล้วกันนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไข่ไก่ฟองละ3 บาทค่ะ แต่แอบบอกว่าเราก็ใช้เขาไม่ได้หมดนะคะ มันฝรั่งกับไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราคนรวมกันแล้วค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 บาทค่ะ ราคา 8 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ แต่อย่างที่บอกเห็นไหมคะ เราก็พอกเขาได้ทั้งอาทิตย์เลยอะค่ะ แล้วก็ส่วนไข่ไก่นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ 8 บาทต่อ 1 อาทิตย์ค่ะ ก็เฉลี่ยแล้ววันละไม่ถึง 2 บาทค่ะ 1 บาทกว่าๆเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ คุ้มมากๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะค่ะสำหรับนี่เลยนะคะ ก็จะมีค่ะมันฝรั่งต้มค่ะ แนะนำให้ต้มทั้งเปลือกนะคะ แต่ก่อนลงไปต้มค่ะ ล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ เอาดินแล้วก็สิ่งสกปรกออกให้สะอาดนะคะ แล้วต้มทั้งเปลือกค่ะ เพราะว่าเราจะคงคุณค่าของส่วนตัวมันฝรั่งนะคะ ก็จะมีคุณค่ามีประสิทธิภาพค่ะ จะคงไว้ซึ่งคุณค่าของประโยชน์ของเขานะคะ นี่ค่ะ พอต้มแล้วปอกเปลือก นี่เราก็จะนี่เห็นไหมคะ พอปอกต้มแล้วก็จะเอาปอกเปลือกออกง่ายมากเลยค่ะ นี่แค่เรานี่แค่นี้เองนะคะบดข้าวของลูกค่ะ ขูดได้เลย จริงๆขูดฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ตัวพอกหน้าของเราละเอียดค่ะ อ้อแอบบอกสาวๆนะคะ คนไหนที่ไม่สะดวกในการใช้มันบดค่ะ ก็ใครเคยไปทานมันบดของ KFC ค่ะ ช่วยได้เลยนะคะ เราก็ให้เขาแยกน้ำตัวที่เป็นน้ำซอสราดอะค่ะ ตัวน้ำซอสเขาเราก็ไม่ต้องให้เขาราดมานะคะ เราก็เอาแค่มันฝรั่งบดนี่แหละค่ะ ของ KFC ค่ะ แบ่งออกมานิดนึง สัก1ช้อนชานะคะ มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ละเอียดมากเลย ก็จริงๆเราใช้ประมาณ1ช้อนชาแค่นั้นเองค่ะ แต่หอมมากๆเหมือนเดิมค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ช้อนชาค่ะ 1-2 ช้อนชาก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ จะใช้แค่ไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราก็ตอกไข่ ประมาณ1ช้อนชาเนาะ ใส่ลงส่วนที่เหลือนะคะ อย่างที่บอกค่ะนำไปปรุงอาหารเลยค่ะแนนก็จะเดี๋ยวนำไปเจียวให้ลูกทานเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้ง3ตัวรวมกันนะคะ ก็จะได้แล้วหน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอีกแล้วนะคะ คือแต่ละสูตรนะคะก็จะเอามาใช้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะ ต้องดูแลลูกอีก2คนค่ะ มีเวลาที่เร่งรีบค่ะ ก็เลยจะใช้วิธีแบบนี้นะคะ ใช้สูตรง่ายๆที่เอามาทำใช้เวลาทำแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็พอกหน้าทิ้งไว้แป๊บเดียว อย่างที่บอกนะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลาพอกถึง 15 นาที 20 นาทีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราอาศัยว่าเราทำเป็นประจำค่ะทำทุกวันค่ะ เหมือนสูตรพอกหน้าวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่างน้อยไม่มีเวลาก็ให้ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคลิปแนนมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามค่ะ กดคำว่าติดตามนะคะ หรือว่ากดคำว่า subscribe ค่ะ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ที่อยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แนนจะลงทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปแนนจนจบค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพอกหน้ากันเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราคนไว้เมื่อกี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่เลย ใครที่ช่วงนี้ผิวแห้งนะคะ แต่งหน้าไม่ติดค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ วิธีการป้ายก็อย่างนี้เลยค่ะ ป้ายออกแล้วก็ยกขึ้นนะคะ ป้ายออกค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ